ครับวันนี้ก็จะพามาเช็คไฟ Yamaha mate alfa นะครับ เครื่องยนต์ Yamaha 2 จังหวะ 100 cc อาการก็คือไฟไม่มา หรือว่ามาน้อยมาก การเช็คเราก็จะเริ่มเช็คที่มัดไฟนะครับ คอยสตาร์ท pusher coil ครับ เรามาดูสายกันก่อนนะครับไอตัวนี้ก็คือ แจ็คไฟแสงสว่างแล้วก็ไปที่ไดชาร์จ ส่วนตัวนี้ก็คือมาจากคอยสตาร์ทนะครับ สีดำแดงตัวนี้ วิธีเช็คก็ง่ายๆ ก็คือเราหาสายไฟมาต่อลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ไปสตาร์ท จี้ไปที่ตัว เครื่องยนต์ ถ้ามันมีไฟ spark ก็แสดงว่าคอยสตาร์ทไม่เสีย แล้วก็สายตัวนี้ที่ผมต่อไว้นะครับ เอาหลอด LED มาต่อ ก็คือ pusher นะครับตัวส่งสัญญาณจุดระเบิดไปยังกล่อง CDI ตัวนี้นะครับ เพื่อให้กล่อง CDI มันจ่ายไฟไปที่คอยหัวเทียน ทีนี้ pusher coil มันก็จะมีสี ขาวแดงนะครับ pusher coil สีขาวแดงแล้วก็ เขียวขาว นะครับเราก็ต่อ ลักษณะนี้ อันนี้หลอด LED ถ้าเราไปสตาร์ทไฟมันกระพริบนะครับ แสดงว่า pusher มันไม่เสียนะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งสายตัวนี้ก็จะเป็นสายกาวนะครับ สายกาวไปที่ กล่อง CDI เดี๋ยวเราจะมาเช็ค 2 อย่างนะครับ เช็คคอยสตาร์ทแล้วก็ pusher coil เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทำการเช็คคอยสตาร์ทก่อนนะครับ นี่ครับ สตาร์ทแล้วไฟ spark แบบนี้ pusher คอยสตาร์ทไม่เสีย แล้วก็มาดู pusher pusher ถ้าไฟกระพริบก็คือใช้ได้นะครับมีกระพริบแบบนี้ แคบแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่เสีย ขั้นตอนนี้นะครับก็แสดงว่าชุดมัดไฟเรานะครับ คอยสตาร์ท pusher ไม่เสีย แล้วก็ มาไล่ที่กล่อง CDI ก่อนทำการไล่นะครับเราก็มาต่อก่อนครับ ต่อแจ็คไฟก่อนนะครับ แล้วก็เราจะมาวัดตรงขาไฟออก ไฟไปที่ คอยหัวเทียนตัวนี้นะครับ สีส้มๆนะครับของ Yamaha ว่ามันออกหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ออกก็แสดงว่า กล่อง CDI เสียลาลูกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเช็คต่อ หลังจากที่เราเช็ค มัดไฟเรียบร้อยนะครับ เราต่อสายไฟเข้าไปที่กล่อง CDI เราก็จะมาเช็คไฟออกตัวที่ไปคอยหัวเทียนนะครับ หาสายไฟมาต่อแบบนี้นะครับ เราจากนั้นเราก็จะมาทำการสตาร์ทนะครับ แล้วก็จี้ไปที่ ตัวรถ เห็นไหมครับไม่มีไฟ ไฟไม่มานะครับ สันนิษฐาน นะสันนิษฐานว่ากล่อง CDI พังไปแล้วนะครับ เพราะว่าไฟไม่ออก นะ ไฟไม่ออกไปที่คอยหัวเทียน นะครับแล้วก็ต้องทำการเปลี่ยน กล่อง CDI ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับกล่อง CDI ก็ไม่กี่บาทนะครับรถรุ่นเก่า